การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในห้องโถงใหญ่ของปราสาทฮิเมจิ มีหญิงรับใช้ผู้เลอโฉมนามว่าโอคิคุ ชื่อของเธอหมายถึง ดอกเบญจมาศ อ่อนโยนและงดงามดั่งดอกไม้นั่นเอง แต่ภายใต้ความงามของเธอซ่อนชะตากรรมอันโหดร้าย ที่จะทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณอาฆาต ซึ่งจารึกอยู่ในตำนานเรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดของญี่ปุ่น โอคิคุทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เธอทำให้ครัวของปราสาทเต็มไปด้วยจานที่เป็นประกายและเครื่องถ้วยชามชั้นเลิศเสมอ ท่ามกลางเครื่องลายครามเหล่านั้น มีชุดจาน10 ใบที่ล้ำค่าอย่างยิ่ง แต่ไม่นานนัก ความงามของเธอก็ได้ดึงดูดสายตาของซามูไรนามว่าอาโอยามะ ผู้เป็นข้ารับใช้ของเจ้านายของเธอ อาโอยามะถูกความปรารถนาครอบงำ พยายามที่จะเอาชนะใจโอคิคุ แต่ทุกครั้งที่เขาเข้าหาเธอ โอคิคุปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เธอยังคงยืนหยัดในความซื่อสัตย์และคุณธรรม เมื่อถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า อาโอยามะเริ่มวางแผนกลอุบายอันโหดร้ายเพื่อบีบบังคับเธอ วันหนึ่ง เขาแอบซ่อนจานใบหนึ่งจากชุดจานล้ำค่านั้น แล้วเรียกโอคิคุมาพบ เขาแสร้งทำเป็นมีความกังวลอย่างมาก และอ้างว่าจานชามใบหนึ่งของเจ้านายหายไป สีหน้าของโอคิคุเต็มไปด้วยความหวาดกลัว การทำจานหายเพียงใบเดียว เป็นความผิดที่ร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิต เธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและรีบวิ่งไปนับจาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ไม่ว่าเธอจะนับกี่ครั้งก็ยังขาดไปหนึ่งใบเสมอ เมื่อเห็นเธอสิ้นหวัง อาโอยามะฉวยโอกาสทันที เขาเสนอตัวเลือกที่โหดร้าย หากเธอยอมเป็นภรรยาของเขา เขาจะไม่บอกเจ้านายว่าเธอทำจานหาย แต่ถึงแม้เธอจะเผชิญกับภัยคุกคาม โอคิคุก็ยังยืนกรานปฏิเสธ อาโอยามะโกรธจัดเมื่อเธอไม่ยอม เขาสั่งให้ข้ารับใช้ของเขาใช้ดาบไม้ทุบตีเธออย่างรุนแรง แล้วจับเธอมัดไว้เหนือบ่อน้ำลึกของปราสาท ขณะที่เธอห้อยอยู่ที่นั่น อาโอยามะทรมานเธอ เขาจุ่มเธอลงไปในน้ำเย็นจัดของบ่อน้ำ แล้วดึงเธอกลับขึ้นมา เขาหัวเราะเยาะท่ามกลางความทุกข์ทรมานของเธอ เป็นภรรยาของข้าสิ เขาร้องขอเป็นครั้งสุดท้าย แต่โอคิคุยังคงปฏิเสธอย่างกล้าหาญ ด้วยความโกรธที่ถึงขีดสุด อาโอยามะฟาดเธอด้วยดาบของเขา และร่างไร้วิญญาณของเธอก็ตกลงไปในบ่อน้ำลึก แต่ความตายไม่ได้ปิดปากโอคิคุ ไม่นานนัก วิญญาณของเธอก็เริ่มเดินวงเวียนอยู่ในปราสาท ด้วยความกระวนกระวายและการค้นหาการล้างแค้น ทุกคืนเธอจะขึ้นมาจากบ่อน้ำออกตามหาจานที่หายไป เธอจะเดินเข้าไปในบ้านของเจ้านาย นับจานดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงของเธอดังก้องไปทั่วปราสาทอันเงียบสงัด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แต่ทุกครั้งที่เธอนับถึง 9 เสียงกรีดร้องที่น่ากลัวจะดังออกจากปากของเธอ ความเย็นเยือกแห่งความตายเข้าจับจิตของทุกคนที่ได้ยินมัน อาโอยามะถูกหลอกหลอนด้วยการกระทำของเขาเอง ถูกทรมานทุกคืน เขานอนไม่หลับหวาดกลัวการมาเยือนของโอคิคุในยามราตรี ใครก็ตามที่โชคร้ายพอได้ยินเสียงนับของเธอ จะล้มป่วยหนัก และถ้าได้ยินเธอนับครบถึง 9 พวกเขาจะตายอย่างรวดเร็ว ความน่ากลัวของโอคิคุทำให้ปราสาทฮิเมจิเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโศกเศร้า เป็นเครื่องเตือนใจถึงเหตุการณ์อันโหดร้ายที่เกิดขึ้น เจ้านายของปราสาทพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดการหลอกหลอน เขาเรียกนักบวชคนหนึ่งมาทำพิธีไล่วิญญาณ นักบวชผู้ชาญฉลาดเตรียมตัวทำพิธีในคืนนั้น เขานั่งอยู่ในสวน สวดมนต์เพื่อปลอบประโลมวิญญาณที่ทุรนทุราย เมื่อละอองแสงของพระจันทร์ส่องสว่างในท้องฟ้ายามราตรี วิญญาณของโอคิคุโผล่ขึ้นจากบ่อน้ำอีกครั้ง เธอเริ่มนับจานอย่างเศร้าสร้อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขณะที่เสียงของเธอใกล้ถึงจุดสูงสุดแห่งความเศร้าโศก นักบวชก็ตะโกนออกมาด้วยความเร่งด่วนว่า 10 ทันใดนั้นความรู้สึกของความโล่งใจอันลึกซึ้งก็เกิดขึ้นกับวิญญาณของโอคิคุ ในที่สุดมีใครบางคนที่ยอมรับการขาดหายไปของจานใบที่ 10 และเข้าใจความทุกข์ของเธอ ด้วยเหตุนี้การหลอกหลอนจึงสิ้นสุดลง วิญญาณของโอคิคุได้พบกับความสงบสุข และไม่เคยออกมาหลอกหลอนในปราสาทอีกเลย เรื่องราวของโอคิคุ หญิงสาวที่กลายเป็นวิญญาณอาฆาต ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรัก การทรยศ และการแสวงหาความยุติธรรม ที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจหยุดยั้งได้